อันนี้ผ่านมาประมาณสองชั่วโมงนะครับเกือบสองชั่วโมงนี่นะครับ ใส่ชามไปเลยครับน้ำซุปก็ จะใสมากขึ้นนะครับถ้าต้ม ได้เวลานะครับ ที่จะต้มน้ำซุปนะครับก็จะมี ขาไก่ไก่แก่แนะนำให้ใช้เป็นไก่แก่นะครับนี่นะฮะแล้วก็จะมีขาตั้ง กระดูกเล้งเครื่องเหล่านี้นะครับคุณผู้ชมก็นำไปต้มน้ำแล้วก็นำไปล้างให้สะอาดเลยนะครับตัวกระดูกเล้งนี่ฮะก็ทำความสะอาดให้ดีนิดนึงนะครับมันจะมีมันอยู่ตรงตามร่องสันกระดูกนี่นะครับตรงกระดูกสันหลังล้าง รวมถึง ขาตั้งด้วยนะครับก็จะมีเลือดที่เราลวกแล้วมันเลือดจะออกมาตามนี้ล้างสะอาดนะครับนี่นะฮะ ขาแฮมยูนานนี่นะครับสองก้อนใส่ลงไปด้วยนะครับนี่ฮะกระเทียมพริกไทยขาวเม็ดแล้วก็เป็นรากผักชีนี่นะฮะสูตรสามเกลือนะครับนี่นะฮะแล้วก็จะใส่หัวไชเท้าลงไปด้วยนะครับสำหรับน้ำซุปแล้วก็จะมี ใบเตยสักสามใบนะครับแล้วก็จะเป็นหัวหอมใหญ่แล้วส่วนตัวเครื่องปรุง ก็จะมีเกลือนะครับนี่นะฮะเกลือผงปรุงรส น้ำตาลกรวด แล้วก็จะมี เป็นซอสปรุงรสหรือจะใช้เป็นโชยุก็ได้นะครับนี่นะฮะแล้วก็จะมีน้ำกระเทียมดองจะใส่เป็นหัวกระเทียมดองไปด้วยก็ได้นะครับไม่ผิดสูตรนะครับพอน้ำร้อนแล้วนะครับเราก็ลง พวกเครื่องซุปลงไปเลยครับ นี่นะ ไปเลยไก่แก่นะครับ อย่าลืมนะครับแนะนำให้ใช้เป็นไก่แก่นะครับน้ำซุปจะหวานมากนะครับสูตรนี้ท่านผู้ชมก็นำไปประกอบอาชีพได้เลยนะครับ ดูเล็กนะครับ ไปต่อยอดเป็นบะหมี่หมูแดง บะหมี่เกี๊ยวได้หมดนะครับสูตรน้ำซุปตัวนี้นะครับแฮมยูนานครับลงไปครับ แล้วก็ตามด้วยเป็นหัวไชเท้านะครับท่านผู้ชมลงไปเลยหัวไชเท้านะครับ หัวไชเท้าประมาณ ครึ่งกิโล ลงไปเลยนะครับนี่นะฮะ ส่วนหอมใหญ่แล้วก็ใบเตยแล้วก็เครื่องเทศรสชาตินะครับเดี๋ยวเรามาปรุงกันหลังตุ๋นไปประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ซุปเราก็ตุ๋นมาประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับนี่ฮะท่านผู้ชมต้องคอยช้อนฟองออกนะครับนี่นะฟองที่ ลอยขึ้นมา ข้างหน้าอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ เราก็ลงเครื่องเทศลงไปเลยครับที่ห่อผ้าขาวบางไว้นี่นะลงไปครับใบเตยครับลงไปครับตามด้วยหอมใหญ่นะครับลงไปครับ ตามด้วยเกลือครับ ผงปรุงรสครับ น้ำตาลกรวดลงไปครับ แล้วก็ตามด้วย ซอสปรุงรสหรือจะเป็นโชยุก็ได้นะครับท่านผู้ชมนี่นะฮะ แล้วก็น้ำกระเทียมดองหรือจะใส่กระเทียมดองเป็นหัวด้วยก็ได้นะครับไม่ผิดสูตรนะครับ
Okay.
อันนี้ผ่านมาประมาณสองชั่วโมงนะครับเกือบสองชั่วโมงนี่นะครับใส่ชามไปเลยครับน้ำซุปก็ จะใสมากขึ้นนะครับถ้าต้ม ได้เวลานะครับ